สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราจะพาไปรู้จักพืชชนิดหนึ่งที่ทานได้ มีรสชาติที่หวานกรอบอร่อยกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายทั้งตลาดไทยและตลาดต่างประเทศ พืชที่ว่านี้นั้นก็คือหน่อไม้น้ำนั่นเองค่ะ หน่อไม้น้ำเป็นพันธุ์ไม้มาจากเมืองจีน มีชื่อสากลว่าโคบา หรือเรียกว่ากระเปกในภาษาจีนฮกเกี้ยน บางครั้งเรียกว่าหน่อไม้น้ำ มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน แถบมณฑลกวางตุ้ง ซานตง กวางสี และไต้หวัน หน่อไม้น้ำเริ่มต้นเข้ามาในประเทศไทยโดยชาวยูนานที่อพยพนำมาปลูกในภาคเหนือ ส่วนทางภาคใต้นำเข้ามาทางมาเลเซียในจังหวัดภูเก็ต หน่อไม้น้ำเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ใช้เป็นอาหารได้อย่างดี หน่อไม้น้ำจะมีลักษณะคล้ายต้นข้าวแต่ใบโตกว่า ลำต้นของหน่อไม้น้ำจะมีลักษณะเป็นหัวสีขาว ยาวประมาณ 15-16 เซนติเมตร อยู่ในน้ำ นอกนั้นเป็นแผ่นทั้งต้นตัวผู้และต้นตัวเมีย ตัวผู้จะมีดอกสีขาวเหมือนดอกข้าว ส่วนตัวเมียไม่มีดอกแต่จะออกเป็นผักเก็บรับประทานได้ ใบของหน่อไม้น้ำจะคมและคายมากกว่าต้นข้าว คุณค่าและประโยชน์ของหน่อไม้น้ำ หน่อไม้น้ำเป็นพืชที่กำลังได้รับความนิยมและมีราคาสูง ทำให้เกษตรกรปลูกกันมาก นอกจากให้คุณค่าทางอาหารแล้ว หน่อไม้น้ำยังใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาโรคมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันโรคเบาหวาน โรคเกี่ยวกับระบบหัวใจ และโรคกระเพาะอาหารได้อีกด้วย จึงได้มีการสนใจที่จะปลูกและบริโภคกันมากขึ้นอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ลักษณะของพันธุ์หน่อไม้น้ำแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ พันธุ์หัวเขียวและพันธุ์หัวขาว แต่ที่นิยมกันมากคือพันธุ์หัวขาว ประเภทพันธุ์หัวเขียว พันธุ์หัวเขียวซึ่งจะมีหัวเป็นสีเขียวจัด ส่วนมากจะโป่งเป็นหัวอยู่ตามข้างๆลำต้น และเกิดอยู่บริเวณผิวน้ำ ทำให้ได้รับแสงจึงเกิดคลอโรฟิลล์ ทำให้เป็นสีเขียว พันธุ์นี้ไม่เป็นที่นิยมของตลาดจึงไม่ค่อยพบเห็นกันบ่อยนัก พันธุ์หัวขาวเป็นพันธุ์ที่มีลำต้นโป่งออกเป็นหัว เมื่อแกะกาบชั้นนอกออกแล้วจะมีสีขาวบริสุทธิ์ และมักจะเกิดหัวตรงโคนของลำต้นและเกิดอยู่ใต้ผิวน้ำ เนื้อเยื่อไม่เหนียวและกรอบ แต่ถ้าปล่อยให้หัวแก่เกินไปก็จะแข็ง พันธุ์นี้เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก และสามารถจำหน่ายได้ราคาดีอีกด้วย วิธีการปลูก การปลูกหน่อไม้น้ำจะสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ถ้าพื้นที่ปลูกมีน้ำ ซึ่งนอกจากจะปลูกในนาข้าว ร่องน้ำ ร่องสวนแล้ว คนที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกในกระถาง หรือภาชนะที่มีน้ำขังก็ได้ แต่ต้องขยันตัดสางหรือตัดแต่งกอและแยกหน่อออกไปปลูก เพราะถ้ากอแน่นมาก หน่อไม้น้ำจะให้หน่อน้อยหรือไม่มีหน่อ เดือนพฤษภาคมดูจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการปลูก เนื่องจากเป็นช่วงต้นฤดูฝน น้ำอุดมสมบูรณ์ การปลูกหน่อไม้น้ำเชิงการค้าเพื่อขายหน่อนั้นจะปลูกในพื้นที่นา ซึ่งการเตรียมดินก็เหมือนกับการเตรียมแปลงปักดำนาข้าวนั่นเอง โดยการไถกำจัดวัชพืช คราดทำเทือกแล้วปล่อยน้ำเข้าขัง ให้ระดับน้ำลึกประมาณ 15-25 เซนติเมตร การปลูกหน่อไม้น้ำจะใช้ต้นกล้าปักดำ ระยะปลูกคือ 1 คูณ 1 เมตร ตัดใบออกก่อนปลูกเพื่อป้องกันลมพัดต้นล้ม พื้นที่ 1 ไร่จะปลูกได้ประมาณ 1,500 ต้น การปลูกหน่อไม้น้ำนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ฤดูฝนประมาณเดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน ปลูกในพื้นที่ที่มีน้ำหล่อเลี้ยง มีน้ำใส ไม่มีสนิม แต่ในปัจจุบันจะนิยมปลูกในนาข้าวก็ได้ การปลูกหน่อไม้น้ำก็ปลูกเหมือนกับการปลูกข้าวกอละประมาณ 3-4 ต้น ระยะห่างกันต้นละ 1 ฟุต เพื่อจะได้แตกกอต่อไป จะต้องเลือกพื้นที่ปลูกให้มีน้ำขังอยู่ตลอดเวลา และน้ำจะต้องท่วมโคนต้นหน่อไม้น้ำ คือลึกอย่างน้อย 1 ฟุต ถ้าไม่เช่นนั้นลำต้นและฝักจะแห้งแล้วก็แฟบลง ในการดูแลต้องหมั่นดู ถ้าหากมีต้นตัวผู้ขึ้นมาปะปนมากต้องถอนออก เพราะถ้าอย่างนั้นแล้วต้องใช้เวลา 8 เดือนถึง 1 ปีถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ถ้าดินดีต้นจะอวบให้เนื้อมาก ถ้าดินไม่ดีจะต้องใส่ปุ๋ยบำรุงหรือใช้วิธีแยกกอออกให้ห่างๆ การเก็บเกี่ยวจะเลือกต้นที่มีหน่ออ่อนหรือมีดอกอ่อน ส่งขายร้านอาหารและภัตตาคาร นิยมนำหน่อไม้น้ำมาใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายชนิด เช่น ผัด แกง หรือจะรับประทานสดก็ได้ หน่อไม้น้ำจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้หลังปลูกแล้วประมาณ 5 เดือน ถ้าปลูกเดือนพฤษภาคมจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หน่อไม้น้ำจะให้หน่อมากที่สุดในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม แต่จะให้หน่อน้อยในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนสิงหาคม ช่วงนี้เกษตรกรจะไม่นิยมเก็บเกี่ยวหน่อ เพราะไม่คุ้มกับค่าจ้างเก็บเกี่ยว ดังนั้นช่วงนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องตกแต่งสางกอและใส่ปุ๋ย แต่ต้องคอยดูแลระดับน้ำให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม สำหรับการเก็บเกี่ยวหน่อไม้น้ำนั้นจะเลือกเก็บหน่ออ่อนที่พองตัวออกมาจากลำต้น มีลักษณะพองโตบวมใหญ่ขึ้น เป็นหน่อที่ผิดปกติ ยาวประมาณ 6 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-2.5 เซนติเมตร หน่อที่เลือกเก็บต้องเป็นหน่อที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่เกินไป สังเกตง่ายๆก็คือหน่ออ่อนจะมีขนาดเล็ก เมื่อตัดหน่อมาแล้วถ้าขนส่งไปขายไม่ต้องลอกกาบออกและนำมาเก็บไว้ในที่เย็นจะทำให้สดและเก็บได้นานถึง 15 วัน ในพื้นที่ 1 ไร่ หน่อไม้น้ำจะให้ผลผลิตได้มากถึง 200-300 กิโลกรัม หน่อไม้น้ำจะมีรสชาติที่หวานกรอบอร่อยได้ที่ การเก็บผลของหน่อไม้น้ำนั้นภายใน 1 ปีจะเก็บได้ 3 ครั้ง โดยจะมีการหมุนเวียนการเก็บได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม หน่อไม้น้ำจะสมบูรณ์ได้ที่ ราคาของหน่อไม้น้ำจะอยู่ที่กิโลละ 110 บาทถึง 150 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ใน 1 กิโลกรัมจะมีต้นหน่อไม้น้ำประมาณ 10-12 ต้น การจัดแต่งกอหรือการสางกอ หน่อไม้น้ำเจริญเติบโตเร็วเช่นเดียวกับข้าว หลังจากปักดำ 2 เดือนควรทำการตกแต่งสางกอ โดยการตัดแต่งใบที่แห้ง หรือใบที่หักล้มออกให้หมด ถ้าหากว่ามีต้นที่ไม่แข็งแรงควรตัดทิ้งให้เหลือประมาณ 10-12 ต้นต่อกอ เพื่อให้หน่อไม้น้ำเจริญเติบโตได้เต็มที่ การกำจัดวัชพืช เมื่อเตรียมดินปลูกควรเก็บหญ้าและวัชพืชออกให้หมด ถ้าทิ้งไว้จะแย่งอาหารทำให้หน่อไม้น้ำเจริญเติบโตไม่เต็มที่ และเป็นที่อาศัยของโรคและแมลงอีกด้วย การใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใช้สำหรับหน่อไม้น้ำในช่วงแรกจะใช้สูตร 16 20 0 เช่นเดียวกับข้าว หรืออาจจะใช้ปุ๋ยคอกก็ได้ โดยใส่หลังปลูกได้ประมาณ 1 เดือน หรือหลังการสางกอ การใส่ปุ๋ยเคมีควรใช้ร่วมกับปุ๋ยคอกจะได้ผลดีก่อนการเก็บเกี่ยวหน่อไม้น้ำ ควรใช้ปุ๋ยสูตรที่ไม่มีไนโตรเจนสูง โรคแมลงที่สำคัญก็คือตั๊กแตนกัดกินใบและหนอนม้วนใบ หากพบทำลายเสียหายมากให้ใช้ยาพาโตรวิน 20 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วแปลง การเก็บเกี่ยวหน่อไม้น้ำ ควรเก็บเกี่ยวหน่ออ่อนที่พองตัวออกมาจากลำต้น ซึ่งเป็นส่วนที่นำมาบริโภค มีลักษณะหน่อพองโต ยาวประมาณ 6 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 20-25 เซนติเมตร เมื่อตัดหน่อมาแล้วนำมาลอกกาบออกให้เหลือเฉพาะภายใน คือหน่อที่จะนำมาบริโภค การเก็บหน่อไม่ควรเก็บหน่อที่อ่อนหรือแก่เกินไป ถ้าหน่ออ่อนก็จะมีขนาดเล็ก ถ้าแก่เกินไปก็จะมีจุดสีดำอยู่เป็นจุดๆ การเก็บเกี่ยวควรเก็บเกี่ยวในช่วงเช้า หน่อไม้น้ำจะให้ผลผลิตมากที่สุดประมาณเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคม สำหรับพื้นที่ 1 ไร่จะให้ผลผลิตประมาณ 400-500 กิโลกรัม การเก็บรักษาหน่อไม้น้ำหลังจากการเก็บเกี่ยว ควรนำหน่อไม้น้ำมามัดเป็นมัด แล้วนำไปแช่น้ำหรือเก็บไว้ในที่เย็น ทำให้หน่อไม้น้ำสด การเก็บรักษาสามารถเก็บได้นาน 5-7 วัน สำหรับผู้ที่สนใจจะทำการปลูกเลี้ยงหน่อไม้น้ำ สามารถติดต่อสอบถามและขอต้นพันธุ์ได้ที่ สถานีทดลองข้าวกระบี่ เบอร์โทรศัพท์ 075691120 ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาโปรแกรมคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันราชภัฏภูเก็ต เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้และสิ่งดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนบ้านนอกสตูดิโอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ